สิปลูกแถวนี้ยังก็ปลูกแถวนี้เพราะว่า มีเห็ดดอกนึงมันเกิดเนี่ยครับนี่นี่ครับเห็ดดอกนึงมันเกิดครับพี่น้องเห็นบ่เนี่ยแสดงว่าแถวนี้เห็ดมันจะเกิดอยู่ผมก็เลยว่า ก็เลยสิปลูกแถวนี้มันมาครับก็เริ่มปลูกได้ครับเด้อ
หาเบิ่งเห็ดปวก
หาเบิ่งเห็ดเห็ดปวกนี่ครับเห็ดปวกออก
เห็ดปวกมันออกก้อนหมู่ ได้ยินว่าเขาได้มากก็เลยมาเบิ่ง ยายนี่เด้นี่เด้นี่เด้มันหนีมาออกฟังพี่
แต่เก่าโอ้พี่พี่เห็ดปวกโอ้ตาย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 โอ้ยมันเฒ่าแล้ว
อุ้ยนี่เด้พ่อ โอ้ยเนาะหมู่บ้านลืมมาเบิ่งมันยากฝน
ผมว่าเริ่มเริ่มเริ่มมาเริ่มมาเบิ่งปวกเอ้ยเห็ดปวก
ใช่ละ เฮ้ยนี่
เอ้ยเห็ดปวกออกอยู่หน้าเจ้าของครับพี่น้องนี่ให้มองยี่พัน นี่ครับออกทุกปีอยู่ข้างโพ้นนี่ละ
ใช่ละ
นี่สาบลาบอยู่นี่
โอ้ยหมู
ระวังเหยียบมาเด้อ โอ้ยนี่แม่อีกดอกนึงเห็นบ่จูบจูบกุยนี่อันนี้อันนี้จูบจูบนี่นี่ เอาเก็บเอาเก็บเอา
ย่ามอันย่ามเจ้าของมาพ่อบ่ปลาใหญ่ดอก ย่ามผู้อื่นเขาพ่อได้เป็นกระตา
เดี๋ยวเป็นกระตา
โอ้ยถ้าแม่น
ว่านพอพอดีเนาะ
ถ้าแม่นไปประชุมผู้ปกครองมาแล้วนี่มาเอานี่เน่า โอ้ยคอยแหงบ่เซียนโอ้ยถ้าไปซอยนิดมาเห็นนี่สั่นรัวๆเด้อ สุภาพ ถ้าสุภาพมาเห็นนี่เว้ย อดซ่อนมีดได้ข่อยนี่
โอ้เก็บเห็ด
เก็บผู้เดียวกับสั่นดิข่อย
เก็บผู้เดียวกับสันโอ้ยเห็ดปวกดอกงามมันกันยกกระซ้อกันนะ
เก็บผู้เดียว เก็บผู้เดียวกับสั่น้
โอ ดอกงามขนาดนี้ครับ
ยุ่งก็มีพี่น้อง
ยุ่งกับไรโอ้พุ่นนะครับเห็ดปวก มาหน้าเมื่อยมาหน้ายังเมื่อเช้ามา ว่าสิมาซองมึงเห็ด
ว่าสิไปประ ว่าสิไปประชุมผู้ปกครองโอ้ยหา
ซองมันเคยออกก็มาซองครับ
กินเขาได้ เมื่อวานนี่มันฝนตกบ่กล้ามา เฮ้ยนี่บางงามเยอะเลย
อุ้ยงามเห็ดปวกครับเห็ดปวกมันจะสาบลาบเต็มเป็นป่าเลย
เฮ็ดปวกเด้อ อยู่หน้าเจ้าของบ่ได้ไปเอาหน้าผู้อื่นดอก
น่าจะของครับอยู่น่าจะของออกทุกปีโอ้ยยุ่งกัดครับ
อุ้ยยุ่ง
น่าจะของทุกปีทุกปีเอา
มาบ่ได้ตั้งใจเลยนี่มาแบบ
บ่ได้ไปเก็บหน้าผู้อื่นครับ
มาแบบฟ้าวๆ เบิ่งมีดโลดถือได้มีดอันเดียว
มีดครับมีมีดเดี๋ยวเอาจิ้มลงไป
น้ำก็บ่ทันได้อาบ
ครับน้ำมันอาบ
เพราะว่าว่าสิไปประชุมผู้ปกครองไปเบิ่งเฮ็ดกันน่าจังสิมาอาบน้ำ
เอ้ยครับ อุ้ยสาบลาบแม่เปิดมึงใบไม้นี่
พุ่นน่ะปาดแม่นดินเพิ่ง
อุ้ยสาบลาบ
พอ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 เบิ่งแน่ตัวนี้
เบ้ย โอ้ยสาบลาบเลยนี่
พุ่นน่ะพอเบิ่งแน่สิสิเยอะพุ่น
อุ้ยสาบลาบ
อันนี้อันนี้ผักหยังนี่
โอ้ยมันกำลังสิโผล่ขึ้นมาเอา
ผักหยังนี่
ผักบานตุหมูเอาไปกินเลยครับเพิ่งแซ่บ
โอ้ยแมงยุง
โอ้ยมึงตีดอกนี่กำลังขึ้นมาสามสี่ดอกแม่ตัวเบิ่งครับกำลังโผล่ขึ้นมาก็มีนี่ นี่ครับเอ้ยนี่
นี่กำลังโพนี่
กำลังโผล่ขึ้นมานี่
กำลังโพ
กำลังโผล่ขึ้นมาโอ้ย
มันสิออกก้อนหมูเลยนี่มันสิออกก้อนหมูเลยนี่เห็นบ่เออเกือบเขาเหยียบ
อืม โอ้ยนี่เห็นดอกเห็นงามนี่
อืมอืมเอาไปเป็นเสือซะ
อืม อืม โอ้ยดอกงามครับ
อืมเยอะนี่มันโพดพู
เอ้ยมีแต่ดอกงามครับดอกเห็ดปวกครับ แม่บ้านมาเก็บเห็ดปวกมื้อนี้มาหน้าป่าหน้าเจ้าของครับพี่น้องบ่ได้ไปเก็บผู้อื่นดอก
เก็บของอื่นบ่ทันเขาดอก
ผู้อื่นบ่ได้กินดอก นี่ครับพี่น้องเบิ่งสภาพป่าหม่วงยี่พานนี่แหละ
เดี๋ยวถ้าออกอยู่บ้านนึงใช่เบิ่งสักคักยังดอกไงคัก
ครับเดี๋ยวอยู่บ้านจังน้อยก็เกิดครับนี่ถ้าอยู่ข้างหน้าก่อนครับ
เดี๋ยวก็เกิด นี่เห็นบ่นี่ที่ทุ่งนาตัวนี้มันเกิดก่อนหมู่ปีนี้สร้างได้กิน
ครับ ครับ ปีนี้ได้เกิดก่อนหมู่ครับ
ชุดพ่อก็เลยมา
คือพ่อเลยมาทุกปีมีแต่ชาวบ้านเขามาเอา ปีนี้โชคดีอยู่ครับพี่น้องบ่มาเห็น
พี่น้องหลาย พี่น้อง
โอ้
เขาสิว่าเอ้ยเอ้ย
ยดอกปื้อได้บักหลายล่ะ
ยายพ่อพ่อบัง
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เบิ่งเบิ่งนี่ปลานี่ปลานี่ปลานี่เอ้ย
เอ้ย
เบิ่งปลานี่ปลานี่
คุณน่ะยาย
ว้ายสาบลาบเลยเฮ้ยมีแต่ดอกงาม
เย้ย
นี่อีกดอกนึงนี่นี่นี่อีกดอกนึงนี่ปลานี่
เอ้ยเอ้ยอย่าแม่นเถอะค่อยขนาดน้ำนี่ดูสิว่ามันสวยขนาดไหนนี่
เออปลานี่ โอ้นี่อีกดอกนึงแม่แม่อีกดอกนึงเอ้ยนี่
นี่เห็นบ่นี่แห้งงามคักเห็นบ่นี่เย
เอ้ยดอกนี่งามครับเอ้
ยเอ้ย
้ ยแต่ดอกนี้งามสาบลาบเลยนี่ครับนี่ ดอกนี้
นี่สไตล์เพิ่นปวดเอว
เออค่อยๆเปิดเอ้ยสาบลาบเลย
นี่
ปาดปาดปาด
เก็บเห็ดได้แล้ว
เก็บเห็ดเอ้ยมีแต่ดอกงามเอ้ยเป็นปลานี่มึงตีเลยครับพี่น้องมึงตีนะ
เอ
ปลานี่เอ้้ย
ยสุภาพเอ้ยสุภาพกูบ่ได้ไปอัน
สุภาพเอิ้นสุภาพบ่ได้ไปหารอคือหมู่ยากอยู่หน้าเจ้าของไงล่ะเห็ดปวก
บ่ได้ไปเลาะเด้อ เอิ้นหาสุภาพก่อน
เอ้ยครับครับ
เอิ้นหาผู้ซอยนิดก่อน
เอาเอิ้นเอิ้น เอิ้นเอิ้นครับ
ซอยนิดเอ้ยซอยนิด
มาเก็บเห็ดนำกันเด้อ
มาเก็บเห็ดเด้อนิดเอ้ย
เอิ้นสุภาพแน่
สุภาพมาเก็บ เห็ดเด้อสุภาพกุสัน
เห็ดปวกเอ้ยครับกำลังเก็บเห็ดปวกครับพี่น้อง
ถ้าผู้ซอยนิด
แม่บ้านผมครับมาเห็นเห็ดปวก
ถ้าผู้ซอยนิดวางสิล่ะผู้ซอยนิดว่าขอยบ่กินดอก ข่อยบ่เก็บดอกข่อยอยากเก็บซื่อๆโอ้ข่อยบ่กินดอกข่อยอยากเก็บซื่อๆจะเอิ้นข่อยเด้อ
<laughs>
ก็บ่ได้เอิ้นดอกฟ้าวเด้อนี่ฟ้าวแห้งฟ้าวหยังสิสิไปประชุมผู้ปกครอง
นี่ครับครับ คุ้มคงเอ้ยเห็ดกำลังพอดีงามซ้ำนี่ครับนี่ กระดอกงาม
เฮ้ยซ้ำนี่ก็เอาเด้อนี่
อ่ะเก็บช่วยช่วยจับช่วยเนี่ยจับช่วยเนี่ยเอ้ย
<laughs> บ่ทันได้เบิดโอ้ยข่อยฟ้าวมัน
ครับ เก็บเห็ดปวกครับพี่น้อง เออหมูเขาได้กินเขาก็ได้กินเห็ดปวกอีกดอกนึงแม่แม่แม่นี่ดอกนึงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เดี๋ยวหายางรอมันอีกกันนะ
มันตายดินได้ นี่นี่นี่อุ้ยอุ้ยพอมันปวมเอง
ใส่ใส่ใส่
พอนี่นี่นี่พอนี่อุ้ยพอ
โอ้ยโอ้ยกำลังขึ้นมาโอ้นี่กำลังขึ้นมานี่
อืมอืม อืม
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 อืมกำลังขึ้นมา
อืม นี่กำลังขึ้นมา
อุ้ยกำลังขึ้นมาดอกยังไงครับนี่
นี่ อุ้ยพ่นปวกตัวนี้แม่นี่
พ่นปวกเนาะ
อืมเนี่ย อุ้ยเนี่ยน้อยๆอีจิ
หายเลย
เขาเคลียร์ถูกตัวเขาเคลียร์
เคลียร์หาเคลียร์หา
เคลียร์หา
โอ้ยนี่นี่นี่ดอกนึงแม่นั่นนั่น
ใส่ ใส่เออ
นี่ เอ้ยนั่นดอกดอกดอกนึงเบิ่งเออนั่นนั่นโอ้ยหาเห็ดปวกบ่เคยหาเทื่อบ่ค่อยๆหาเอ้ยนี่ครับ
เนาะใครสิเคยเนาะมีแต่
นี่ครับ
เสียงหยัง
เสียงนก
ห่วยยะมาห้องโหแถว
นกแต่ตะแวด
นี่
โอ้ยนี่อีกหนึ่งโอ้ยนี่หนึ่ง
อืมอันบักไงนี่
โอ้ยดอกนี่งามเลยนี่
บ่เคยหาเห็ดปวกจักเทื่อ
บ่เคยหาเห็ดปวกจักเทื่อนี่ครับ
ดีนะนี่จับมีดได้มาโหลดมีดก็มีดแบบ
จับมีด <laughs> มีด
มีดก็มีดแบบ
มีดมีดหาเห็ดปวกโดยโดยโดยเฉพาะ
มันในบ้าน
ครับ หามันคัก
เดี๋ยวหามันก็คัก
ๆโอ้นี่อีกสามดอกไงเลยนี่ นี่สามดอกไงเลยนี่
อืม ปาดหมูเขาได้แกงข่อยก็สิได้แกงคือกันกับคู่น้อยข่อยยายตัวนี้ไหม
สันดัวเฮ็ดเก็บปวกเก็บไว้ปวกสันดัวเก็บตั้งใจธรรมดาอยู่หน้าเจ้าของมีคนเขาเขามาแย่งดอก
โอ้ย ห่วย ธรรมดาเนาะ
เก็บไว้ปวกก็สันดัว
เห็นแต่หมู่เขาว่าเห็นเห็ดปวกสั่นดัวขนาดเก็บอยู่บ้านแท้ๆก็ยัง
เก็บหน้าเจ้าของไม่เพเขามาหยุ่นไว้น้ำเฮาดอกบ่ต้องไปย่านว่าคนถึงมาแย่งดอก อืม
<laughs> เจ้าก็มีแต่ให้ข่อยโซ่ข่อยโซ่ เอ
เอ้ยเก็บเห็ดป้วกครับ
ย คุณน่ะ
โอ้ยคักคัก เต็มกับคู่เลยนี่
กระปุกกับกระปุกหน่อย
พูดนะกับคู่ครับ เต็มกับคู่อังยาครับเห็ดปวก
มันเปลี่ยนหมองออกเลย
เลาะนั่นนั่นแม่แม่ดอกนึงมันบ่นั่น
เต้
เคลียร์หาอีกเคลียร์หาอีกเคลียร์หาอีก
อันแต่ก่อนมันออกฟังพุ่น
แต่ก่อนมันออกอยู่คู่นั้นมันมาใหญ่มามาหม่องนี่ที่นี่
มันออกเบิดโอ้ยงูกระกัดคุ้มค่าบ่นอกกัน
หาอีกหาอีกหาอีกครับ โอ้ยมือได้ได้บักได้หลายเติบอยู่ครับมื้อนี้เห็ดปวก สายตาดีเด้อหาบ่ค่อยเก่งดอกบ่แม่นเซียนหาเห็ดปวก
แม่นดอกบ่แม่นเซียน งูเขานี่เป็นดินเพิ่งเบิดแถวนี้
ถูหมูได้นี่
ท่าน
เอาไปกินเออนี่หวานถูหมูนี่แซ่บเด้อนี่
หลายโพดเจ้าก็บ่เก็บ
เอาไปกินกับป่นหลายโพด เก็บเห็ดปวกแล้วเก็บหวานถูหมูต่อ นี่ดอกนึงเอาเลยเออครับปลาหน้าเจ้าของครับบ่ได้เป็น บ่ได้ไปเก็บหน้าไผครับเก็บเห็ดปวกปลาหน้าเจ้าของครับมากับแม่บ้านยามมื้อเช้าครับ เป็นการ ให้พี่น้องเบิ่งเป็นการมาเก็บเห็ดปวกครับมื้อนี้เห็ดปวกอยู่หน้าเจ้าของครับโน่นหน้าเจ้าของ
เอาเห็ดปวกออกอยู่หน้า ดูดูดูไว้ซ้ำนี่ไปแกงหน่อยนึงล่ะนั่น
อ่ะ ครับ อ่าดูดูครับนี่ดูดูครับนี่
อืม แกงหน่อยนึง
โอ้ยบ่ได้เกือบเต็มกับคู่แล้วครับบ่บ่บ่น้อยได้ครับ
<laughs> กระคู่หน่อย กระคู่หน่อยครับ
ครับ ได้เต็มกับคู่เลยครับมาเก็บเห็ดปวกหน้าเจ้าของครับ
อืม
สุผลพ้นผู้ผาครับอันนี้
แม่ยุ่นเอ้ยแม่ยุ่นข่อยได้กินแล้วเด้อยุ่น
ได้แล้วครับเห็ดปวกมื้อนี้ครับมื้อนี้ครับ
อืม
โอ้ยม่วนคักนะครับไปกลับบ้านที่นี่มอไซค์จอดไว้สองคันครับ
เดี๋ยวมอไซค์ไปสองคันเด้อ
เอาเก็บ เอาเก็บบ้านตูหมูก่อนครับ
ได้โพดนี่ปานตุกหมู
ได้บ้านตูหมูพร้อมเห็ดปวกพร้อมครับ นี่ไปบ้านตูหมูพร้อมเห็ดปวกพร้อมบ้านตูหมูแซ่บนะครับเป็นเป็นกินเลย ครับเอาเก็บเก็บเอาดอกสิครับบ้านบ้านตูหมูนี่ครับ
อืม
นี่อีกดอกนึงครับนี่เก็บเอาไปกินครับ บ้านตูหมูก็หลายหลายครับพี่น้อง ขุดขุดเอาดินตีนอยู่ตีนเห็ดเตรียมไปเอาไปปลูก เอาไปเชื่อเป็นแนวไปปลูก โอ้เห็ดปวกครับมื้อนี้ครับมันออกอยู่หน้า เดี๋ยวสิไปซ่อมมาอีกมันสิมันสิมีมาจาก
อันนี้มันออกอยู่หน้านี่เป็นปีเป็นเทื่อแรกมันบ่
ที่ที่แรกจะได้เก็บได้
บ่แม่นมันออกก่อนหมู่
ออกก่อนหมู่นี่นะงวดแรกเนี่ยงวดแรกในปีนี้
เออ บัดนี้มันสิออกอีกเรื่อยๆมันสิออกหม้องใหม่
มันจะออกเรื่อยๆครับอันนี้ออกมันจะออกหมองใหม่งวดแรกนะครับ ปวกออกออก ออกอยู่หน้าเห็ดปวกออกอยู่หน้าอยู่ป่าหน้าออกงวดแรก ก็ได้อยู่ดอกป่นหนึ่งครับนี่เห็ดแกงหนึ่งได้หลายเติบอยู่เลยนี่
โอ้ยถ้าเขาขายอยู่ตลาดก็ได้หลายบาทอยู่แล้วแม่ค้านี่
อืม
บ่
เงินหลายบาทเลยเนาะ
อืม พอเขาเจ้าอันไปขายเขาเจ้าก็ย้อน
ดอกนี้งามนี่ดอกนี้งามครับ
เจ้าก็สิได้หลายบาทอยู่
ดินใส่เออโอเคดินใส่เออโอเค นี่ครับ ดินติดขาเห็ด ดินติดขาเห็ดเอาไปปลูกครับพี่น้อง เจ้าน้อยจะปลูกเอาไปปลูก นี่ครับเขาก็จะได้เชื้อปีต่อไปครับอันนี้คือเชื้อเห็ดนะครับด้วยนี่ นี่ขูดเอาขูดเอาดินอยู่ติดขูดเอาเชื้อเห็ดนะครับพี่น้องเอาไปปลูก
นี่จังสี่เฮาก็นี่ตัดออก
ครับครับนี่แหละคือเขาก็ตัดออกนี่ครับเอาเป็นเป็นเชื้อมันครับเขาก็ได้เชื้อเห็ดนะครับ นี่ครับเป็นเชื้อเห็ดเดี๋ยวผมจะไปตากแดด
โอ้ยแน่ห่า
เอาไปตากแดดครับ นี่ครับติดเอา นี่ครับ ดินขูดเอาดินติดขาเห็ดไปปลูกครับ เป็นเชื้อแล้วปีหน้าก็สิได้หัวปีก็สิได้ครับเดือนพฤษภาคมมันสิเกิดบ่ มีปลูกอยู่หลังบ้านครับ
เออ
ครับพี่น้องผมจะปลูกแถวนี้นะครับ อันนี้คือหลุมที่ผมขุดไว้นะครับนี่ อันนี้คือหลุมที่ผมขุดไว้ นี่ครับ อันนี้อุปกรณ์นะครับสิปลูกเห็ดให้พี่น้องมึงหลังจากไปเก็บมาจากทุ่งนาครับ ปลูกบริเวณแถวนี้ครับพี่น้องยังคือแถวนี้เพราะว่ามันมีเห็ดปวกเกิด ดอกนึงอยู่แถวนี้ครับนี่ครับเห็ดปวกครับพี่น้องเบิ่งมันเห็ดปวกเป็นปวกตาบมันเกิดมาผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะช่วงนี้เห็ดปวกมันอาจจะเกิดบริเวณนี้ดี ก็เลยเตรียมไว้นะครับอันนี้คือดินเชื้อเห็ดครับพี่น้อง ครับสิปลูกให้พี่น้องมึงบริเวณแถวนี้นะครับเอาตีนเห็ดหมู่บ้านนี่ตีนเห็ดที่เก็บมาจากทุ่งนานะครับหน้าปลามวยพันที่ไปเก็บแม่บ้านผมเก็บมากอะขุดเอาดอกพวกแล้วดินจากคุณมาผสมน้ำนะครับนี่เป็นเชื้อเห็ดนะครับ ก็สิปลูกให้กับพี่น้องมึงครับนี่ แล้วก็งวดนี้ผมสิใส่กับดินอันนี้ครับตัวนี้เขาอันขี้เลื่อยครับพี่น้องนี่ ขี้เลื่อยผมสิผสมกับนี่ครับสิผสมกับเห็ดนี่ครับปลูกร่องเมืองแล้วก็สิปลูกแถวนี้ยังก็ปลูกแถวนี้เพราะว่า มีเห็ดดอกนึงมันเกิดเนี่ยครับนี่นี่ครับเห็ดดอกนึงมันเกิดครับพี่น้องเห็นบ่นี่ แสดงว่าแถวนี้เห็ดมันจะเกิดอยู่ผมก็เลยว่าก็เลยสิปลูกแถวนี้มันมาครับก็เริ่มปลูกได้ครับเด้อ อ้าวอันดับแรกเอาเชื้อเห็ดลงก่อนครับพี่น้องนี่ครับเชื้อเห็ดลงไป ผมจะปลูกสองหลุมนี่นะครับพี่น้องนี่ นี่ครับเอาเชื้อเห็ดลงไปนะครับอันนี้เอาเชื้อเห็ดลงไปครับ ลงไปเบิดโลดครับ นี่ครับนี่ เชื้อเห็ดลงไปแล้วต่อมาเอาขี้เลื่อยลงครับพี่น้อง เอาขี้เลื่อยลง ครับเอาขี้เลื่อยลงไปเลยครับนี่ ลองทดลองมึงใส่ครั้งแรกนะครับพี่น้องเอาขี้เลื่อยลงใส่กับ กับเชื้อเห็ดครับนี่ ครับ เป็นจังไงครับต่อไป เอาเสียมค้นครับมันเข้ากันครับ ทดลองปลูกครับปลูกเห็ดเห็ด หัวปีครับเห็ดหัวปีเดือนพฤษภา ครับเอาน้ำหดลงไปนะครับ ครับ ครับน้ำหดลงไปแล้วครับพี่น้องนี่ ครับ ต่อไปเห็นอย่างไรครับ เอาดินกบครับ ดินถมครับ อันนี้เป็นว่าเรียบร้อยครับปลูกเห็ดง่ายบ่ครับ ทุกครั้งที่ไปเก็บเห็ดมานะครับเฮาเฮาเห็ดมาปุ๊บขุดเอาดินจาก จากตีนเห็ดมาปลูกไว้ครับผมบ่เคยถิ่มดินจากตีนเห็ดครับทุกครั้งนะครับเฮาก็จะได้ปลูกไว้อนาคตก็ มามาเบิ่งนำกันนะครับเดือนพฤษภาปีหน้าครับมื้อนี้ขอขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับที่เบิ่งคลิปนี้ขอให้โชคดีขอให้ร่ำให้รวยนะครับครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับด้วยครับ